สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าโมคันเร่งมาใหม่ครับ ตรงนี้ที่ประมาณเจ็ดไร่ครับปรับพื้นที่มาคันเดียว จะถ่ายทันไหมเนี่ยฝนมาครึ้มเลยลมแรงด้วยนะครับ แหมบอกโมคันเร่งมาใหม่ ประมาณเจ็ดไร่นะครับ เดี๋ยวกล่าวถึงที่ตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อสมัยก่อน โน่นได้ปลาไหล มาไถนามาดันที่ได้ปลาไหลด้วยกับแก้มตอนนี้เกียร์กลับนะครับ อ้าวพูดถึงไหนแล้วเนี่ย ออกโมคันเร่งมาใหม่แม่ ไม่โมก็โหดอยู่แล้วยังจะโหดอีก อ่าที่เจ็ดไร่นะครับเขาซื้อไว้ประมาณเมื่อห้าสิบหกสิบปีก่อนนะ สองพัน เจ็ดไร่นะครับถึง เขาเขียวนะครับกับต้นไม้นะครับประมาณเจ็ดไร่แต่ที่ไม่ค่อยสวยนะครับมันโค้งๆ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตก สองล้าน นั่งคุยกับเจ้าของที่นะครับลุง ตกปลาไหลกันไปด้วย อ้าวมาคันเดียวครับวันนี้ โอ้เอาเรื่องครับเอาเรื่อง เจ็ดไร่แล้วก็เดี๋ยวจะไถนะครับ นี่เกียร์กลับแล้วนะครับ มันโดนคลองชลประทานไหมครับที่ก็เลยไม่สวยเลย หัวมันจะแคบนะครับ เอามา โอ้โหล้นบายเลยตรงนั้นดินอ่อนนะครับ อืม ยังโหดเช่นเดิมครับ โอ้โห สุดจะบรรยายครับท่านผู้ชม เขาก็ยังโหดเช่นเดิมนะครับ คนมันเคยลั่น ก็ดันดินมาพักไว้บริเวณนี้นะครับ ดันดินมาพักไว้บริเวณนี้ โอ้โหลมแรงมาก ตอนนี้เก็บด้านริมนะครับ โอ้โห โบทำงานครับ โอ้โห เอาไปจนได้ครับ อ้าวเริ่มไม่ฝน โปรยปลายนะครับเม็ดใหญ่ๆเลย คิดว่าจะไม่ตกซะแล้วเห็นลมแรง แม่ของจริงเอาเป็นของเล่นหมดเนี่ย เอาเล็กหน่อยเดียวเร็ว ฝนมาแล้วจะไถนี่จะทันหรือเปล่าครับเนี่ย นั่นแหละครับแค่คะนาตรงนั้นนะครับเพราะตรงนู้นมันมีฟาง เราก็จะปรับพื้นที่แค่กระทงนี้นะครับ เอา ย้อนทรงย้อนแสงใส่แล้วเร็วๆ โอ้โหลมพัดแรงมาก โอ้โหถ้าขึ้นคำกันอะไรก็ อำลากันแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวว่ากัน ก็เนี่ยเหลือกองแค่นี้นะครับ ทางนู้นก็มาหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าไถได้ก็จะไถนะครับ อาเกียร์กลับแล้วนะครับ ไม่แล้วก็ต้องแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าฝนมาจะยุ่งกันใหญ่ แต่คงไม่มีปัญหาครับยังไงก็ต้อง ทำให้เสร็จ โอ้โหลมพัด โน่นนะครับข้างหลังโน่นนะไอ้ทางหน้ารถนะครับครึ้มเลยฝน เริ่มลงเม็ดแล้ว ด้านข้างยังมีฟางอยู่นะครับ อ้าวอีกสองสามปืด เดี๋ยวความเร่งรีบนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนตกหนักเราหยุดนี่จะให้เขาปา ปราบน้ำอีกครั้งนะครับ อ้าวมีฟ้าร้องอีก เอาอีกสองสามเที่ยว ตกก็ดีเหมือนกันครับคลายร้อน ตอนนี้ดันยาวๆนะครับเก็บเศษนะครับ เอาเอาเอาฝนตกแล้ว โอ้เม็ดเบลอเลย เอาอึดใจเดียวเร็วๆ โอ้โห เอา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 ทีนี้ละไถไม่ได้จับก้อนไว้ได้ให้เขาปราบน้ำเอาแล้วกัน อ่ามีที่ปัดน้ำฝนด้วยของเล่นใหม่ เอาแดดออกเอาฝนตกยังไงเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เก็บด้านริมนะครับ โอ้โหทางโน้นนะครับ ทิวต้นไม้ฝนมาขาวเลย โอ้ยังเหลืออีกนิดเดียวเนี่ย เร็ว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  เอาแดดออกอีกเอา เมื่อกี้คืมนี่แดดออกเอามีฟ้าอีก โอ้เอาแดดออกอีกเอา อะไรวะเนี่ย เก็บด้านริมอยู่นะครับ อ่ะฝนตกหนาเม็ดแล้วท่านผู้ชม แต่แดดออก โอ้เม็ดเบลอเลย ไปเอาไว้แค่นี้แล้วกันท่านผู้ชม พบใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ